เฮ้ย พี่น้องเฮา มันอยากเข้ากล้องเด้นี่ บักเขากลางนี่ ฮะ บักเขากลางนี่มันอยากเข้ากล้องเด้นี่ มันงงเด้นี่ <laughs> มาพี้ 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 โอ้ย เขาคือเปิดดีแท้ เฮ้ย มาพี้ มาพี้ มาพี้เร็ว มาพี้เร็ว พี้ มาพี้ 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 ตัวผู้หรือตัวแม่นี่ มาเบิ่งดู ผมมาฮอดเด้อพี่น้องเฮา จริงๆ แฟนเพจผมฝากให้ผมมาเยี่ยมมายามเด้ ผมมาฮอดบ้านเจ้าแล้วเด้ พ่อใหญ่นิกนิคม เจ้าอยู่ไส เจ้าคือบ่รับสายผมนะครับ ผมมาเบิ่งควายดอนเจ้าเด้ แต่ว่าเจ้าบ่รับสายนะครับ ผมเลยมาพ้อควายอยู่นี่ ที่ฮ่มสำสาอยู่ริมหนองนี่ อยู่ริมหนองหมื่นถ่านนี่ โอ้ย ขวัญส่องทางเป็นแว่นตาเลยนะครับผม ตัวเถิกเด้อพี่น้องเฮา ผมเบิ่งฟอร์มแล้วน่าจะแม่นตัวเถิกแหละ เพราะว่าเขามันกางดีแหม เออ บักเถิกนะครับพี่น้อง บักเถิกนะครับผม บักเถิกน้อยนะครับ เขาเปิดดี เขาเปิดคือจั่งสายไม้ สายหยังไปเซิงสันพี่น้องเฮา เขามันเปิดดีแหม คือจั่งสายนั้นไปนะ แต่ว่าก็บ่ฮู้ดอก บ่อยากเดานะครับผม แต่ว่าความจริงมีควายอีกหนึ่งอยู่ใต้ฮ่มสำสาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย มาล่ามควายไว้ แต่เป็นควายตกน้ำเด้อเบิ่งเด้อ <laughs> ล่ามควายเป็นแต่ควายตกน้ำเนี่ย ล่ามใส่น้ำแล้วก็นั่นเลยตัวนี่พี่น้องเฮาเบิ่งได้ไหมล่ะ ให้เขาฮ่ม เอาเขาฮ่มตาลนะครับผม เพิ่นชื่อว่านิกนิคมเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นนัดผมมาถ่ายควายดอนนะครับ แต่ว่าลาวอยู่ไสบุ ผมก็เลยมาพ้อควายดำอยู่ใต้ฮ่มสำสาริมหนองนี่ล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ ผมมาฮอดบ้านหนองหมื่นถ่าน ตำบลหนองหมื่นถ่าน อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง พอผมก็มาเอาควายงามผู้นี้ก็ได้